สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตาตองออนทัวร์ก็จะพาท่านผู้ชมมาสเต็กบ้านย่าสายล่างจังหวัดระยองนะครับผมวันนี้สเต็กบ้านย่าอร่อยมากๆนะครับตาตองออนทัวร์มา 4-5 ครั้งนะครับผมติดใจอาหารที่นี่เลยนะครับสายล่างนะครับผมก็ชิม อร่อยนะครับถ้าร้อนๆเยี่ยมเลย นะครับอันนี้ก็มีน้องอ้อยนะครับน้องรันนะครับผมก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับผมมาชิมอาหารที่ร้านสเต็กบ้านย่านะครับผมอาหารต่อไปมาเสิร์ฟอีกแล้วอะไรเอ่ยอ๋อสเต็กปลาแซลมอนสเต็กปลาแล้วก็ มีหลายอย่างนะขนมปังเฟรนช์ฟรายนะครับผมมีกะเพราถาดก็มีนะครับ กะเพรามีหมูมีกุ้งนะครับแล้วก็ไก่นะครับผมกะเพราถาดชุดใหญ่เลยจริงๆนะครับจะกินหมดไหมเนี่ยอ๋อส่วนน้องรัฐนี่ นี่ครับยำวุ้นเส้นนะครับน้องรัฐบอกว่าติดใจมากอร่อยมากนะครับ นะครับ โอ้โห
พอดีสองค่ะ
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
กุ้งค่ะกุ้งกุ้ง วุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้น วุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้น วุ้นเส้นแซ่บมาก
เมนูต่อไปเป่าเปี๊ยะทอดนะครับโอ้โหน้องรัฐบอกว่าขออยากชิมหน่อยว่าที่ร้านนี้จะอร่อยหรือเปล่า เป่าเปี๊ยะเป่าเปี๊ยะ <laughs> เป่าเปี๊ยะเป่าเย้หนอ <laughs> นะครับผมก็วันนี้สั่งอาหารก็ยกชุดมากมายนะครับแล้วผมอาหารสูตรบ้านย่านี่ก็คืออร่อยนะครับสปาเกตตี้ เป็นไงครับผมยืดยาว นั้นเดี๋ยวเรามา ชิมน้ำซอสกัน น้ำซอสก็โอเคเข้มข้นนะครับ ถูกใจเลยตาตองออนทัวร์โอเคโอเคผ่าน และแล้วของเราก็กินกันอิ่มแล้วหมดถ้วยหมดจาน <laughs> อย่าลืมมาสเต็กบ้านย่านะครับสายล่างระยองสวัสดีครับ